สวัสดีค่ะตำแหน่งต่อไปเป็นไพ่สรุปไพ่สรุปมาดูว่าเกิดอะไรขึ้นเด้อ ครอบครัว เขาคิดถึงครอบครัวแล้ว คิดถึงคุณแล้ว อยากจะมาขอโอกาสจะมามอบสิ่งดีๆให้คุณมาขอ คือ เขามองข้ามคุณไปได้ยังไงเขาคิดนะ อยากจะขอโอกาสกลับมาคืนดีขอโอกาสอีกครั้งได้ไหม คือกลับมาเป็นครอบครัวเหมือนเดิมได้ไหม คิดถึงคุณรักคุณอยากจะมอบความ ความใจดีให้คุณน่ะคือสิ่งที่เขาไม่เคยทำให้คุณที่เขาไปใจดีกับ พวกมือที่สามอะไรก็แล้วแต่เขาจะมาทำ ใจดีกับคุณ เนี่ย จะเปลี่ยนแปลงตัวเอง มาขออภัยขอขมา คุณแต่เราบอกเลยนะอย่ากลับไปมีอะไรกับบุคคลนี้นะ เพราะว่าเขาได้นำโรคบางอย่างมาแล้วคุณอย่าไปเพราะ เขาจะเอามาติดคุณเด้อ ห้าม เราขอสั่งห้าม ถ้าคุณอยากให้ให้ครอบครัวของคุณ อยู่เย็นเป็นสุข คุณอย่าได้กลับไปกับบุคคลนี้ ต่อให้คุณรักขนาดไหน ใจคุณก็อยากกลับเลยเนาะ ลึกๆกันนะ แต่เขาจะเอาหายนะมาให้คุณนะ คุณยอมได้เหรอ นี่ไงเขาจะเอาหายนะมาให้คุณ ก็คือ โรคทางเพศสัมพันธ์นั่นแหละ เออนี่นะแล้วก็อ่านตามไพ่นะ คุณกลับไปอ่ะหายนะโรคโรคคุณอยู่แน่นอน ห้ามเด็ดขาดด้วยนะ อืม ตัวคุณปลอดภัยนะตอนเนี้ยถ้าคุณยังถ้าสิ่งนี้ยังไม่เกิดขึ้นนะ คุณอย่ากลับไปมีอะไรกับเขาเด็ดขาดถ้าคุณกลับไปอ่ะชีวิตคุณหายนะ แน่นอนคุณจะติดบ่วง คุณจะติดบ่วงของพันธนาการนี้ด้วย ใช่คุณรักคุณผูกพันคุณยังมีความรักยังมีความผูกพันอยู่ นะ แต่ รักตัวเอง นึกถึงวันที่เขาจากคุณไปเขาเดินจากคุณไปเขาทำอะไรคุณทิ้งอะไรไว้ให้คุณความเจ็บช้ำเสียใจ ใช่ไหมให้คุณจงนึกถึงวันนั้น วันนี้คุณเป็นอิสระแล้วอ่ะคุณจะยอมเหรอคุณจะยอมกลับไปอยู่กับสิ่งเดิมๆเหรอ อืม อิสระคุณก็ได้แล้ว กลับไป ไปพันธนาการ แล้วก็ แจ็คพอต แจ็คพอตแตกอีก อย่ากลับไปเลยนะเราเราขอร้องให้นะอย่ากลับนะ คุณสู้ ชีวิตมาได้ณจุดนี้แล้วคุณยืนอยู่ได้ ตัวของคุณเองแล้วอ่ะ อย่ากลับไป เราขอ เออ ขอร้อง กลับไปในชีวิตคุณนี้ ทั้งตายทั้งเป็นอ่ะ นรก กลับไปแล้วชีวิตคุณน่ะเหรอ คุณก็จะได้ไป อีกภพภูมิหนึ่งไงในอีกมิติหนึ่ง เพราะว่า ถ้าคุณรู้ว่าเกิดอะไรขึ้นใช่ไหมคุณจะคิดสั้นคุณจะรับตัวเองไม่ได้กับสิ่งที่ เขานำมาติดคุณมาแพร่เชื้อให้คุณคุณจะรับไม่ได้คุณก็จะ คืออันนี้ก็คือเขาถือโลภอยู่ใช่ปะสองไม้เท้าก็คือ มองหาโอกาสใหม่ๆอ่าโลกใบใหม่ก็คือ โลกวิญญาณไงโลกผีไง เดี๋ยวทำให้คุณคิดสั้นนะอย่าไปเด็ดขาด ด้วยความหวังดี ไปละให้เล่าเรื่องจบ แล้วก็เดี๋ยวจะมาทำอีกสองเซต สามเซตสี่เซตนี่แหละก็ทำจนกว่าจะมืดค่ำนั่นแหละแล้วค่อยกลับบ้านทำจนแบตเตอรี่หมดนั่นแหละแล้วก็จะ หาที่ชาร์จโทรศัพท์ เอาให้คุ้มเพราะว่าเราไม่ได้ลงคลิปมาตั้งแต่วันกี่วันแล้วอะ สามวันสี่วันเนาะเออมั้ง ลงไม่สะใจเลยวันเนี้ยเอาตาฉ่ำกันไปเลย แล้วก็ กายกรรมวจีกรรมมโนกรรมใดๆที่ข้าพเจ้า อะไรก็แล้วแต่ข้าพเจ้าขอขมาขออภัยนะคะไม่ได้มีเจตนาจะก้าวล่วง บุคคลท่านใดท่านใดเลยนะคะไม่ได้มีค่ะอันนี้คือเป็นไพ่เล่าเรื่องแล้วก็อ่านตามพลังงานของไพ่เล่าเรื่องเท่านั้นเอง ก็ขอให้ท่านโปรดเมตตาพิจารณา นะคะผม กับสิ่งที่เรานำเสนอไปสื่อไปนะ ก็ขอให้ทุกท่านนะ ที่จิตใจดีกับเรานะ ที่เป็นพลังงานบวกให้เรานะด้วยความบริสุทธิ์ใจจริงๆอ่ะก็ขอให้ บุญบารมีเนี่ยจงมาเกิดสำเร็จแก่ท่านด้วยนะทั้งโลกมนุษย์และโลกวิญญาณ ครูบาอาจารย์ บรรพบุรุษบิดามารดาปู่ย่าตายายของท่านได้หมดของรักษา หมายถึงบุคคลที่พลังงาน บวกจิตใจดีกับเราจริงๆ ใครที่คิดชั่วก็ไม่บังเกิดค่ะไม่บังเกิดแน่นอนอืมนั่นแหละ ไปละ อ่าแล้วมัน เนี่ยเห็นไงล่ะ เล่นกับกรรม คิดว่ากรรมที่อยู่ตรงหน้าคือของสวยงามมันไม่ใช่ของสวยงามมันเป็นกิเลสมันเป็น มันเป็นจิตวิทยาเป็นจิตวิทยาที่ เหนือฟ้ายังมีฟ้าใช่ไหมอันนี้เป็นจิตวิทยาของทาง ทางโลกสมมุติใช่ไหม นี่ไงที่จะมาทำให้เขา ตื่นรู้ขั้นสุด ให้คุณตื่นรู้ขั้นสุด เออนั่นแหละ อ่านพลังงานนี้แล้วแบบรู้สึกมัน มันจุกในอกเนาะ เพราะการกระทำของ แค่บุคคลบุคคลเดียว ทำให้ทุกอย่างแบบตาลปัตรหมดเลย บุคคลคนเดียวที่เดินออกไปจากชีวิตของคุณที่ไปเลือกสิ่งใหม่ ที่คิดว่าดีแต่สิ่งเหล่านั้น กลับทำให้เขา ได้อะไรก็ไม่รู้กลับเข้ามา เขาไม่รู้ตัวหรอกว่าเกิดอะไรขึ้นกับเขาเขาไม่รู้ตัวหรอกเนี่ยอันนี้คือพลังงานของหลายๆท่านนะครับ นั่นแหละขอท่านพินิจพิจารณาในการรับชมเด้อ ผิดพลาดประการใดก็ ก็ก็มาขออภัย อ่ะโอเคเดี๋ยวเรา ขอทำคลิปต่อไปก่อนนะ ทำคลิปเซตต่อไป พยายามจะลงให้ครบของเป็นเซตของทุกวันนะนะเราเลยไม่ได้เอ่ยว่าเป็นวันอะไรอะไรเงี้ยเพราะว่า เดี๋ยวจะจะจะสับสนเออนั่นแหละอ่ะ โอเคค่ะขอบคุณนะคะสวัสดีค่ะ ขอบคุณที่เมตตาเอ็นดูนะคะ สิ่งใดไม่เหมาะไม่ควรก็ขอขมาขออภัยกับท่านอย่าได้ถือสานะคะจากประถมหกเราก็ไม่รู้หรอกบางสิ่งบางอย่างสมควรที่จะพูดเหมาะที่จะพูดหรือเปล่าเราไม่รู้ เราก็มีความรู้แค่ประถมหกเนาะแค่หางอึ้งอ่ะ อย่าถือสานะครับท่าน จริงๆกฎหมายเราก็ไม่มีไม่มีความรู้เรื่องกฎหมายกฎหมายอะไรไม่รู้หรอก ทำ อันนี้ก็คือทำด้วยใจบริสุทธิ์ คิดอะไรออกอ่านตามไพ่แค่นั้นเองแล้วก็พูดออกมาตามที่ท่านสื่อมาครูบาอาจารย์ท่านสื่อมากับพลังงานของทุกท่านที่สื่อมาใครมีอะไรอยากจะสื่อกับเรา ให้เรานำเสนอ เปิดไพ่มาเป็นพลังพลังงานของท่านกับเราเรายินดี สาธุอ่ะ ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ